เดี๋ยวทำไมเวิร์กถึงให้ทรายครับ
ไปเบิร์กให้ตาย ผมฟังเพื่อน
ทำไมเวิร์กถึงให้ทรายครับ
ก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งอะนะ
แล้วเพื่อน
แต่เจาะจงที่คนนี้
ชอบทรายเหรอ
มาตายตายมันลืมเหรอ
คุณคิดอะไรกับตายหรือเปล่า
เวิร์ก
เฮ้ยบีบมาแล้ว
ไม่ได้เลยเว้ย
บอกไปเลยบอกไปเลยบอกเลย
อย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนหญิงที่สนิทที่สุดของผม
ความรู้สึกจริงๆ
เขินแล้วครับเขินแล้ว
จะบูแล้วก็บอก
รู้สึกอะไรบอกเลยเปล่าชอบบอกไปเลย เสียใจไม่ได้บอกที่หลังแน่
เหลือแค่3 วันนะ3 วันแล้วนะเราจะไม่ได้เจอกันอีกเลย นอกจากกลับมาเรียนรุ่น ชอบไหมชอบตายไหม
ชอบไหม ชอบชอบ
เรียวเขาลบ
จ้านะ
ไม่เอาชอบไหมชอบไหม
หน้า
ชอบไหมคะ
กูจะหน้ามืดอยู่แล้วเนี่ย
นิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาบอกว่าชอบ
รักก็บอกว่ารัก
อ้าว
พูดเลยพูดมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่อยู่เดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วจากกันแล้วนะ คนเงียบฟัง
นะซ้าย
ฟังซ้าย
ผมชอบซ้าย
โรแมนติกมาก เดี๋ยว ทำไมถึงชอบทรายครับ
ยังไม่จบ แล้วที่ให้ตายเป็นคนดี
ไม่เกี่ยวอันนี้ผมเฉย
แล้วทำไมถึงชอบทรายครับ
ทำไม
ไอ้ตายมันต้องมีฝ่ายเวิร์กเปล่า
เรื่องนี้ขอไม่พูดได้ไหม
มึงไปยั่วอะไรมันเปล่า
เฮ้ยทำท่าให้ดอกไม้ก่อนเร็ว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 
มึงถ่ายรูปนะ มึงถ่ายรูปถ่ายคลิปอ่ะ
ผมสาม
มึงถ่ายรูปถ่ายคลิป
ผมสาม
เสียงไม่มีแล้ว
เราคือใคร
ไอ้ตาย อึมดิ
ไม่เอาไม่เอา
บุ๊บบับทรายบุ๊บบับ
แบบ
ซ้าย
บึ๊บบับบึ๊บบับซ้าย ซ้าย ซ้าย เวิร์กจะบอกว่า
กินตับ
ตับตับตับ
ว่าแกจะบอกว่าหัวชอบซ้าย